สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านมาพบกับรถในค่าย Yamaha นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบกึ่งสปอร์ตนะครับ นั่นก็คือรุ่นนะครับ Exciter 155 ปี 2022 นะครับ สีที่เห็นนั้นเป็นโทนสีดำจริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับจะมาด้วยกัน 2 สีด้วยกันครับ ก็คือจะมีสีน้ำเงินและก็สีดำนี่เองฮะวันนี้ก็เลยมีโอกาสมารีวิวในตัวโทนสีดำนะครับ เบื้องต้นให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆกันก่อนกันแล้วกันครับ ว่า รูปทรงรูปร่าง รูปลักษณ์ต่างๆนะครับของตัว Exciter ปี 2022 นั้น ทุกท่านมองแล้ว มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือตัวของ ปี 2022 นะครับ โอเคครับ เรามาดูในภาพรวมๆครับก็คือตัว Yamaha Exciter 155 นะก็ถือว่าดุดันเร้าใจไปอีกขั้นนะครับ ก็คือถือว่าเป็น DNA นะฮะที่มาจากตัว R Series นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยก็เป็น เครื่องยนต์ 155 cc 6 สปีดหรือว่า 6 เกียร์นั่นเองครับ แล้วก็ถือว่ามีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะเต็มระบบเลยนะครับก็ถือว่าการที่เราจะเดินทางยาวๆไกลๆนะฮะตัวนี้ก็ ระบบหม้อน้ำระบบการระบายความร้อนด้วยน้ำก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับ ในรูปร่างของตัวเฟรมนะฮะจริงๆแล้วเฟรมอยู่ภายในฮะแต่ตัวเฟรมก็คือ Yamaha ก็จะแจ้งว่าเป็นเฟรมดีไซน์ที่เป็นรูปตัว Y นะครับ น้ำหนักเบานั่นเองนะครับในส่วนของ ตัวภาพรวมนะครับ มาดูคุณสมบัติอื่นๆนะฮะ อาทิเช่นนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ เพิ่มเติมก็มานะก็คือตัวเครื่องยนต์ก็คือ 155 cc 6 สปีดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวที่ เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือระบบวาล์ว VVA นะครับ นี่ฮะก็คือวาล์ว VVA เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพในกรณีที่เรา จะมีการ เร่งแซงนะฮะก็จะเพิ่มอัตราเร่งได้ดีในส่วนของระบบวาล์ว VVA นั่นเองนะครับ ถือว่ารุ่นที่เห็นนะฮะก็คือเป็นรถกึ่งสปอร์ตนะฮะสไตล์นี้นะฮะก็เป็นรถที่มีคลัตช์มือนะครับ มาดูที่ระบบตัวไฟหน้าฮะตัวไฟหน้าก็คือนะครับที่เราเห็นก็คือเนี่ยอยู่ข้างบนก็จะมี นี่ฮะด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับผมนี่คือในส่วนของตัวไฟหน้า ซึ่ง จะเป็นไฟแบบ LED แล้วก็ตัวไฟหรี่ด้วยนะครับ แล้วตัวไฟเลี้ยวนั้นจะอยู่ด้านข้างนะครับโอเคครับ ในส่วนของระบบไฟประมาณนี้ครับดูด้านท้ายฮะตัวไฟท้ายก็เป็นไฟ LED ครับเป็นรูปทรงครับแบบเรียวๆนะครับคือมันไม่ใหญ่มากนะฮะก็คือเรียวๆนะครับแล้วไฟเลี้ยวก็จะแยกออกมาด้านข้างนะฮะที่อยู่ในบังโคลนท้ายนะครับ นี่ฮะก็จะมีตัว RC โนนเป็นโลโก้โนนออกมานะครับ ในส่วนคำว่า Exciter นั้นจะเป็นสติกเกอร์แบบแดงดำนะครับ แล้วก็ตัว คำว่าวาล์ว VVA ก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ด้านข้างด้วยนะครับนี่คือในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เอามาใส่ในตัว Exciter นะครับก็จะประมาณนี้ฮะก็คืออาจจะสติกเกอร์อาจจะไม่เยอะมากครับก็คือจะเน้นไปที่โทนที่ fairing ที่เป็นโทนดำนะครับแล้วก็จะมาตัดด้วยโทนแบบเหมือนเป็นสีบรอนซ์นะฮะนิดหนึ่งฮะตรงกลางๆนะครับนี่คือในส่วนของ สีสันนะครับ แล้วมาดูที่ใต้ถังนิดหนึ่งครับตัวกล่องเก็บของใต้เบาะ มันมีไหมนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะฮะ ก็ไม่มีครับกล่องเก็บของใต้เบาะจะไม่มีครับถือว่า ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ 5.4 ลิตรนะครับคือรูปทรงแล้วก็ดีไซน์ของตัว ใต้เบาะนะครับคือลักษณะจะประมาณนี้คือถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะนะครับอยู่ตรงนี้ก็ ออกเป็นการดีไซน์แล้วก็ลง มีคำว่า Yamaha ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขโครงต่างๆนะครับ ตรงใต้เบาะจริงๆฮะตรงนี้ก็จะมีพวกเก็บ ตัวคู่มือแล้วก็มีประแจหรือว่าเป็นไขควงนิดหน่อยครับก็ไม่ได้มีอะไร มากเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ฮะอันนี้คือตัวเบาะฮะถ้าดูลักษณะเบาะนะครับคือมันเป็นทรงสปอร์ตจริงๆครับก็คือมันไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะก็คือมันจะเป็นแบบ บางๆเรียวๆนะครับก็ถือว่าเป็นสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับในตัวนี้นี่คือในส่วนของเบาะนะครับมาที่ดูที่ตัวหน้าจอเรือนไมล์ครับหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็น Full LCD นะครับก็คือเป็นเรือนไมล์ ดิจิตอลนะครับถือว่าเป็น ดิจิตอลเต็มระบบนะครับเต็มแผงเลยนะก็คือไม่มีอนาล็อกมาเกี่ยวข้องนะครับนี่คือในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับก็จะมีสวิตช์ด้านซ้าย สวิตช์ขวามือนะก็จะ มีปุ่ม off run นะครับ off หรือว่าจะ run นะครับอยู่ตรงนี้ หรือด้านล่างก็เป็นปุ่ม start แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับเปิดปิดตรงนี้อยู่ด้านซ้ายมือก็จะมีไฟต่ำสูงแล้วก็จะมีไฟ สวิตช์ขอทางด้วยฮะตรงนี้ถ้ากดลงนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนี่คือสวิตช์ก็คล้ายๆแบบทั่วไป ในส่วนของตัวกุญแจนะฮะตัวกุญแจนั้นจะเป็นกุญแจแบบ ลักษณะนี้ฮะ โอเคครับ แล้วก็ตรงที่ข้างๆปุ่มกุญแจนะครับ ก็จะมีปุ่มเพื่อกดเพื่อปิดม่านล็อกนะฮะถ้าสมมติว่าเราไปล็อกคอเสร็จปุ๊บเราก็จะปิดม่านล็อกเพื่อไม่ให้ใครมางัดแงะหรือว่าแหย่อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราจะเปิดเราก็ใช้ตรงก้นกุญแจนี้สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน นะฮะ ปึ๊บนะครับ นี่เลย โอเคครับ นี่คือในส่วนของตัวกุญแจนะครับ มาดูตรงที่โช้คครับ โช้คหลังก็เป็นโช้คเดี่ยวอยู่แล้วครับเนี่ยโมโนโช้ค โฉบเฉี่ยวได้มั่นใจนะครับ ออกแบบตามหลัก ที่เพิ่มการป้องกันนะฮะในการรองรับน้ำหนักนะฮะถือว่าช่วยในการ ทรงตัวต่างๆ หรือว่าการซับแรงกระแทกนะฮะก็คือเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ในล้อแม็กครับ ตัวล้อแม็กก็คือเป็นสไตล์ก้านแบบเหมือนก้านตรงนะครับ ก็จะเป็น คู่ก้านตรงอยู่เป็นคู่คู่นะฮะก็จะประมาณ 5 คู่นะครับ เป็นล้อแม็กโทนสีดำนะครับโอเคฮะนี่คือ จุดเด่นๆของตัว Exciter 155 นะครับ RC ปี 2022 ตัวดิสเบรกครับ ก็คือเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ มาดูดีไซน์ตัวท่อครับท่อก็ยาวมาแล้วก็มีแผงกันความร้อนโทนสีดำแล้วก็ตัวฝาครอบตรงปลายท่อ มาดู Eco Sticker กันนิดนึงครับ ในส่วนของ Eco Sticker ก็จะมีการแจ้งเตือนค่าความประหยัดน้ำมันนะฮะจะอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนั่นเองครับ ราคาที่ Yamaha แนะนำอยู่ที่ 69,900 บาทถ้วนนะครับ นี่คือในส่วนของราคาและค่าความประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าจะดูข้อมูลจำเพาะอื่นๆ ว่าขนาดยางลักษณะยังไงนั้นนะครับ อันนี้ก็ดูกันนิดหน่อยก็ได้ครับ ในส่วนของตัว ยางนะครับ ขนาดของยางนะครับจะอยู่ที่เป็นล้อก็คือเป็นล้อแม็กอยู่แล้วครับ ยางนั้นจะเป็นยางถ้าเป็นล้อหลังนะครับ ยางหลังจะอยู่ที่ 120/70 ขอบ 17 นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว ยางหน้า อยู่ที่ 90/80 ขอบ 17 เช่นเดียวกันครับ โอเคครับ นี่คือ ข้อมูลคร่าวๆ และเรารีวิวก็พยายามเน้นในส่วนของตัวสีสัน และก็รูปลักษณ์รูปทรงให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันครับ โอเคครับ วันนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมมาดูแล้ว เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆครับเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเอง และวันนี้ครับทางช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ